มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวบ้านเกือบ ห้าร้อย คนแห่แก้บน ปู่โกสุนโทนาคราช หลังให้โชคสี่งวดติด ล่าสุดให้มาอีกค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน หกสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีชาวบ้านประมาณ ห้าร้อย คนนะคะ ได้พากันเดินทางมาที่บริเวณสระน้ำส้มหมู่ที่ ห้า บ้านหนองปลาดุก ริมถนนสายหนองปลาดุก บ้านยาง ตำบลหนองกบ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เพื่อร่วมกันทำพิธีบวงสรวงแก้บน ปู่โกสุนโทนาคราชนะคะ หลังให้โชคสี่งวดติดต่อกันค่ะ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักนะคะ ชาวบ้านต่างนำพวงมาลัยอาหารหวานข้าว และผลไม้มาถวาย ปู่โกสุนโทนาคราช ซึ่งในครั้งนี้ได้มีผู้ถูกหวยได้นำนางรำนาคีมารำถวายแก้บนอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นบริเวณโดยรอบได้จัดให้มีการตั้งโรงทานเลี้ยงอาหารแก่ชาวบ้าน พร้อมกับมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้ามาจับจองพื้นที่ ตั้งแผงจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล พวงมาลัย น้ำดื่ม ขนมผลไม้ และเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ ที่รับความสนใจจากชาวบ้านเป็นพิเศษก็คือพิธีทำบุญเลี้ยงเพลพระนะคะ โดยมีพระครูวรพจน์ตถารา เจ้าอาวาสวัดหนองปลาดุก พระเกจิชื่อดังแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง มาร่วมพิธีพร้อมทั้งทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์กระทั่งพิธีแล้วเสร็จชาวบ้านต่างส่องที่ขันน้ำมนต์ มองหาโชคค่ะ แล้วทำการตีเลขเด็ดเป็น ศูนย์หกเก้า แล้วก็ แปดแปด มีชาวบ้านบางคนเห็นเป็นรูปพระสมเด็จนะคะ จากนั้นได้มีการจุดประทัดยักษ์จำนวน หนึ่งหมื่น ดอก โดยเลขหางประทัดที่ออกมาก็คือ แปดหกหก แล้วก็ หนึ่งสอง รวมไปถึงลุ้นเลขธูปพญานาคที่ปักอยู่บนมะพร้าว เครื่องบวงสรวงคือเห็นเป็นเลข หนึ่งแปดแปด ค่ะ นางสาวรัชวรรณดวงสังอายุ สามสิบห้า ปีแกนนำชาวบ้านในการจัดทำพิธีบวงสรวงในวันนี้นะคะ เปิดเผยว่านับตั้งแต่ตนฝันเห็นปู่โกสุนโทนคราชมาให้โชค ตนแล้วก็กลุ่มเพื่อนบ้านก็มีโชคติดต่อกันถึง สี่ งวดค่ะ รวมแล้วกว่า ห้า ล้านบาท กระทั่งเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน หกสาม ที่ผ่านมา ตนก็ได้ทำพิธีครั้งใหญ่เพื่อถวายปู่โกสุนโทนาคราช พร้อมกับได้ขอโชคขอลาภโดยตั้งสัจจวาจาไว้ว่า หากมีโชคจะทำบุญเลี้ยงเพลพระนะคะ ถวายบุญให้และเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน หกสาม ก็ปรากฏว่าทั้งตนและก็กลุ่มเพื่อน พร้อมด้วยชาวบ้านอีกหลายคน ได้โชคจากเลข ห้าเจ็ด แล้วก็ แปดสาม นำไปเสี่ยงโชคถูกหวยหลายแสนบาท วันนี้จึงได้ทำบุญเลี้ยงพระ ถวายบุญ แต่ปู่โกสุนโทนาคราชพร้อมทำพิธีบวงสรวง นอกจากนั้นตนเองยังได้นำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวแกงมาตั้งแจกให้ชาวบ้านผู้ที่มาร่วมงานได้รับประทานกันอีกด้วยค่ะ ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ